เดือนนี้ก็จะไม่ค่อยมีแอนนะครับมีอยู่ประมาณหาวที่ว่าช่วงกลางช่วง ช่วงปลายเดือนช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปคือไม่มีเลย เดือนนี้ แต่จริงๆแล้วผมก็พยายามจำกัดอยู่ที่ประมาณ งานละเดือนละห้าห้างานไม่เกินสิบงานที่แอนจะมาขึ้นเวทีใจเกินร้อยเพราะว่าอะไรครับเพราะถามมาหลายวงแอนก็จะเสียระบบกสิขาดความเสถียรภาพแม่นบ่อืม ก็ให้แอนได้ดูแลวงตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าตรงนั้นก็ได้รับเต็มๆ <laughs> ตรงนั้นงานเพิ่นเนี่ยเพิ่นจ้างแสนสามแสนห้าหมดเด้พี่น้องนะครับต้องเข้าใจตามนี้เด้ พี่น้องต้องต้องเข้าใจในสิ่งที่ผมเบา คืออย่างนี้ครับตอนนี้วงแอนแอนวงแอนก็มีวงเนาะมีนักดนตรีแล้วมีแดนเซอร์ นะครับแล้วก็มีสมาชิกทั้งหมดรวมๆทั้งวงเนี่ยประมาณสามสิบคนเนาะที่แอนต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องมีงานให้ลูกน้องทำทุกวัน เออหลายคนก็สิว่าเอ้ามื้อนี้ใจเกินร้อยเป็นยังคือบ่มีแอนทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่าคือให้แอนขึ้นมามาเวทีใจเกินร้อยนะเพื่อที่สิตอบแทนแฟนคลับผู้ติดตาม ที่อยากให้มาขึ้นแต่ว่าคันสิมาทั้งหมดมันก็เป็นไปบ่ได้มันจะเสียโอกาสตรงนั้นแล้วก็ลูกน้องที่แอนที่จะต้องดูแลด้วยนะครับเขาพี่น้องต้องคำนึงถึงหม่องนี้นำนะครับ ส่วนของหมอลำใจเกินร้อยเฮาส่วนมากมันจะเป็นงานจองไว้ล่วงหน้าข้ามปีแต่แอนก็ แบบ จองไว้ล่วงหน้าสองสามเดือนยังสิก็ได้แต่ว่าของใจเกินร้อยมันจะมีโปรแกรมล่วงหน้าเป็นปีไว้รออ่าบางเฮาก็สิล็อกไว้เลยว่างานนี้ สามารถมี เอ บี ได้แอนได้แอนได้แอนได้จังซี่นะครับแต่ว่าเอ่อกสิให้บ่เกินเดือนละสิบงานนะครับแล้ววันไหนที่วิ่งได้ก็ก็วิ่งวิ่งงานไหนที่วิ่งไม่ได้ก็คือสิบ่ให้แอนวิ่งเพราะว่าเพื่อ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางแล้วก็เพื่อเก็บกำลังของแอนน้ำบางเทือแลนงานหลายๆงานเสียกับ ร่างกายแม่นบ่ฮะเป็นโอกาส แล้วเราก็เราได้ทำมันมาแล้ว ต่างคนต่างมีวงโดยเฉพาะนี่คือคือวงใหญ่เนี่ยมันถิ่มบ่ได้อยู่แล้ว ผมก็ยังเว้าอยู่ทุกๆงานอยู่ว่า อยู่คนละวงแต่ว่าอยู่เฮียนหลังหลังเดียวกัน แล้วแยกกันเฮ็ดงานน่ะพี่น้องก็บ่ต้องกังวลดอกเพราะว่าผมกับแอนกับคุยกันแล้วเราก็พยายามที่จะหาเวลาให้มาอยู่ด้วยกันได้มากที่สุด อย่างเช่นเห็นไหมครับเมื่อวานที่บอย อ่า บอยมีงานที่ร้อยเอ็ดแอนมีงานที่ศรีสะเกษเราก็ไม่กลับขอนแก่นเออแอนมีงานที่สุรินทร์เราก็ไม่กลับขอนแก่นเราก็มานอนด้วยกันที่ร้อยเอ็ดตอนเย็นก็ค่อยแยกกันผมกลับมาล่ำวงของผมแอนก็ไปสุรินทร์ก็ไม่ไกลแต่ละมือวางแผนวันต่อวันที่จะให้ได้อยู่ด้วยกันในช่วงกลางวันกลางคืนก็ทำงานรับผิดชอบ วงของใครของมัน แต่ บางงานนะครับก็มีแอนมาขึ้นเวทีใจเกินร้อยก็ถือว่าเป็นการเฮ็ดให้แฟนคลับเขาได้ เขาได้เห็นโมเมนต์นั้นนะครับบ้างนะแต่ว่าถ้าทุกวันนี้มันไม่ได้วงผมรับงาน สองแสนเจ็ดหมื่น วงแอน รับงาน หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับแต่ถ้ามือใดแอนมาอยู่ใจมาขึ้นใจเกินร้อยอ่ะ แอนจะรับได้แค่ห้าหมื่น นะครับแมนบอ เออจากที่สิได้แสนกว่าสิได้แค่นี้เออฉะนั้นเขาก็ต้องให้โอกาสแอน ไปรับงานวงตัวเองเพื่อลูกน้องของตัวเองแล้วก็เพื่อรายได้ที่มัน ได้ แมนครับกลางเว้นหมู่ผมก็หาเวลามานอนน้ำกันเนี่ยเนี่ย กลางวันเราก็อยู่ด้วยกันอยู่แม่เก็บแก้วเนี่ยนะครับ แจ็คกี้เสร็จหรือยัง